โอ้โห
ตายแล้ว
จริงจังมาก
ความรู้สึกเป็นไงคะแบบมันตื้นตันใจ
ไปเลยนะ
ก็จริงๆผมรู้สึกดีมากทุกๆครั้งแหละที่ที่ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นรางวัลชิ้นงานอ่ะเราจะไล่ขอบคุณได้แบบดีกว่านี้อะไรเงี้ยแบบค่อนข้างง่ายกว่าเพราะเราทำงานกับหลายๆคนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นรางวัลศิลปินแห่งปีอ่ะมัน มันจะขอบคุณตัวเองต่อหน้าคนมันก็ยังเขินๆแหละเหมือนเหมือนทุกๆปีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เรา เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุดๆเราก็ค่อยๆเติบโตเดินทางไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราตั้งใจกับทุกๆก้าวแค่นั้นเองก็ก็ขอบคุณทางทาง Nine Entertain มากที่มอบรางวัลนี้ให้ครับตัวผมก็ดีใจมากแล้วก็มันเป็นขวัญกำลังใจให้นนทนนท์ได้เป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นมารับรางวัล
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นครับพอดีลืมไว้
แต่มันก็หล่ออีกแบบเหมือนกันนะคะแบบ
ใช่ จริงเหรอมันต้องถอดบ้างอะอะไรเงี้ยใช่มันต้องมีเปลี่ยนบ้างมันเจ็บดั้งไปหมดแล้วครับชีวิต
เออ
ผมใส่ดั้งมาตั้งแต่ปสามแล้วอ่ะเพราะนั้นมันมันก็เอ้ยใส่ดั้งว่ะใส่แว่น
เราใส่บ่อยเกินเหรอ ใส่แว่น
ใส่แว่นมาตั้งแต่ปสามปวดแว่นไปหมดแล้วปวดดั้งไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นนักร้องหรือตลก
เราคุยเรื่องอะไรกันนะเรายังต้องคุยไหม
อ๋อรางวัลรางวัล
อ๋อโอเคครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าพูดถึงนนท์ธนนท์เขาก็ให้เป็น
อยากขอบคุณ
legend ใน
อุ้ย legend นะตำนาน
Legend เหรอฮะ
เพลงเออเป็น legend แล้วไง
แล้วอ่ะ เฮ้ย
Legend อะไร
เป็นคนทำตัวแก่
อ๋อเป็นคนเป็นคนแก่เหรอ คุณด่าเจฟคุณด่าอิงค์วรันธรเหรอครับ
คุณพลาดพิงเองนะคะ
คุณด่าได้ยังไง
ไม่ไม่ไม่
เหล่านั้นคือคนสามสิบแล้ว
อ่าแต่เรา
ซึ่งเรา
ผมยี่สิบเก้าผมยังไม่สามสิบเลย
ว้าย
จริงๆผมเห็นผมเห็นผมเห็นพี่แจ็คมาตั้งแต่ซีรีส์ไหน คุณคุณจะมาปักปามว่าเออผมโตที่สุดในวงการนี้ไม่ใช่แล้วนะ คุณแค่เห็นผมมานานแต่ผมไม่ได้โตที่สุดโตที่สุดแก่ๆนี่ก็จะมีเจฟ ก็จะมีวรันธรนี่นี่คือเป็นเจเจละ
เออ
เป็นเจเจแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอยู่แพ็คด้วยกันมีโบด้วยโบก็ถือว่าโตอะไรเงี้ย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะรางวัลนุ้ย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษเหรอครับจริงๆผมว่าขอบคุณสังคมแหละที่ หล่อหลอมใช่เพราะว่าคือมันไม่ใช่รางวัลแบบชิ้นงานอ่ะผมก็ไม่รู้จะขอบคุณคือรางวัลศิลปินเดี่ยวมันคือการที่เราได้เป็นตัวเองใช่ไหมครับ
สะสมมาไง
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจถึงขั้นที่ผมจะขอบคุณตัวเองเพราะนั้นขอบคุณสังคมละกันที่ช่วยหล่อหลอมผมให้เป็นแบบนี้ไม่ว่าทั้งดีหรือไม่ดี
แฟนคลับไหมล่ะนิดนึงแฟน
นะครับ จริงๆผมรู้สึกว่าสังคมของผมเนี่ยก็คือมีแต่แฟนๆตลอดการเดินทางมาสิบสามปีสิบสองปีอะไรเงี้ยครับอาจจะดูมานานแต่ผมยังไม่สามสิบเหมือนเจฟนะครับเพราะนั้น ต้องขอบคุณนะครับที่เขาให้ผมเป็นตัวเองในทุกๆย่างก้าวอ่ะ
เออ
ในเรื่องการตัดสินใจการอ่ะอย่าง
ไม่ดับใครใคร
Happy birthday to you
วันเกิดเหรอ
คนไทยคนไทย
เออ
เราได้ประโยชน์อะไรหรือยังนะจากอันเนี้ย
ไฟมันตกไฟมันตก
จริงเหรอหน้ามืดไปแล้วเหรอเดี๋ยวรอไฟสว่างแล้วพี่ค่อยถ่ายผมใหม่
รอไฟนะรอไฟนะ
เพราะว่าลำพังก็ตัวดำอยู่แล้วรอไฟดีกว่าโอเค อ่ะสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ต่อต่อ
อ่ะต่อเลยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆแหละครับที่ support ผมมานี้แบบมโอ้โหกล้องเยอะมาก ก็ตลอด สิบสาม ปีครับไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่ได้เติบโตกับพวกเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำอะทุกทุกช่วงเวลามันเติบโตมาผ่านแฟนๆหลายๆคนตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กๆวิ่งตามรถตู้เราสมัยก่อนอะไรเงี้ยจนตอนนี้โตมาเป็นหมอรักษาหมาเป็นหมารักษาหมออะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจหลายๆคนที่แบบณณตอนนั้นเป็นนักศึกษามหาลัยแล้วเราไปทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกาแล้วไปเจอว่าเขาเป็นแบบเป็นหมออยู่ที่นั่นเป็นทำแลบอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีส่วนเติบโตกับแฟนทุกคนนะครับแล้วก็พวกเขาได้เป็นตัวของพวกเขา โชคดีที่สุดคือการที่ ผมว่าผมกับพวกเขาคือ healthy relationship เนาะคืออยู่กันโดยที่เรามีระยะที่ดีต่อกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันมองเห็นกันอยู่ตลอดซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นอีกหนึ่ง milestone ที่ดีในปีนี้ในเรื่องของคอนเสิร์ตเดี่ยวก็น่าจะได้เจอกันกับทุกคนนะครับ
ค่ะเอาเลยค่ะกันยาใช่ไหมคะ
เอ้ยโอ้โหผม
อุ้ย
ส่งบอลเข้าข้อเท้าเลยเหรอครับ
กันยาใช่ไหมได้ข่าวแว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 ว
โอ้เข้าข้อเท้าสื่อเวอร์ อ่าครับ
แววมาว่ากันยาเจอแน่
ผมพูดอะไรไม่ได้คือลำพังวันนี้ผมผมจดแค่กระดาษแบบว่า ขอบคุณขอบคุณ Nine Entertain มาอย่างเดียวว่าเพราะว่ามันมีคนที่อยู่เบื้องหลังการเป็นนนทนนท์ใช่ไหมครับ ผมอะ ผมก็เลยพูดไม่ได้ว่า
อันนี้
ว่า
ด้านหลังคือเป็นโพยพูดขอบคุณ
ใช่ใช่โพยโพยพูด
แล้วด้านหน้าคือ
อันนี้เป็นขยะรีไซเคิลฮะ เป็นกระดาษรีไซเคิลพอดีเรา
สามรอบ
เราทำ
ติดกันยานิ่งๆหน่อยค่ะ
ได้ได้ ไม่ พี่ๆไม่คุยเรื่องรางวัล Nine Entertain กันแล้วเหรอฮะ
ในในใน
รางวัลนี้มีคุณค่ากับผมรางวัลนี้มีคุณค่ากับพี่ๆไหมฮะ
อันไหนลองอ่านอ่านโพยที่จดมาให้ฟังได้ไหมคะอาชู
อ๋อจริงๆขอบคุณ
เออยกสูงสูง
อย่านี่ผมเขียนว่าอย่าลืมขอบคุณ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า
เออ
แล้วก็รางวัลตึ๊ดๆแล้วแต่ว่าเราเข้าชิงอะไรแล้วเราได้อะไรใช่ไหมขอบคุณ Nine Entertain นี่พี่ๆคณะกรรมการ Love Is แล้วก็พี่ๆทีมงานใน Love Is ทุกท่านรวมไปถึงแฟนๆนนแฟนทุกคน
แล้วก็คอนใหญ่ อี พี สาม
โอ้ยอันนี้จะไป
อี สาม
<laughs> อย่าไปซีเรียสฮะมันไม่มีอะไรฮะ เรา เขา
มันคอนเสิร์ตใครอ่ะ
เขาไม่ให้พูดอะไรอ่ะ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันอีกอีกสามสี่เดือน
อ๋อแล้วขายบัตรวันไหน
ใช่ ผมยังไม่อยากไม่อยาก ไปไปแบบมีกระแสอะไรมากเพราะเดี๋ยวเข้าไปปั่นแฮชแท็กมนุษย์ทีเดียว ตอนนี้ตอนนี้ผมเกณฑ์ละใน Twitter เนี่ยเกณฑ์ account ที่เป็นเว็บพนันทั้งหมดอะมาช่วย
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าเข้าไปทีนี่โอ้โหมีแต่อะไรไม่รู้ตอนนี้
อ่ะ
แต่สามรอบนะสามรอบ
ประมาณนะครับ
แต่สามรอบเหรอ
สามรอบนะคิดว่าผมว่าอาจจะเช่ารอบหนึ่งไว้แบบนั่งพักอะ ใช่แบบนั่งคุย
เราจะสร้างตำนานไหมคะแบบหลายๆรอบ
นนสามรอบมันไหวเหรอ
มันไม่มีเกณฑ์เนี่ยว่าเราจะต้องเล่นคอนเสิร์ตทั้งสามรอบ
อ่
อ่า
ใช่ไหม
า
เอานางเล่นรอบหนึ่ง
ใช่แค่ เช่าฮอนั่งเล่นนั่งกินข้าวกัน อะไรอย่างเงี้ยอาจอาจจะก็ได้
อ่ะ ซื้อรอบกินข้าวก็ได้
ใช่ลำพังชื่อคอนเสิร์ตผมก็ไม่ได้ปกติทุกๆปีนะอะไรเงี้ย
อ่ะยังไงชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อปีนี้ยังยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่คิดว่าน่าจะเกาะแถวๆสี่พยางค์
อ่า
ก่อนหน้านี้เรามีอะไรเรามีทะเยอทะยาน
อ่า
จริงจริงจังๆแล้วก็มีสี่ภาคที่เราโชว์เอาไปก็คือเล็กๆแต่ลึกใช่ไหมซึ่งซึ่งในทุกๆ อี พี มันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยอย่างล่าสุดจริงจังๆเราโชว์เอาเก้านาที
เออ
ซึ่งปีนี้เราคาดหวังมากๆว่าจะให้อยู่ประมาณที่เอ่อเก้าวัน
อ้าว festival
ที่โซเอาเพราะมันขยายสามวัน
อ่า
อะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่รู้ก็เอาที่สะดวกแล้วกันเอาที่สะดวกแต่ว่าบอกบอกเนิ่นๆให้แบบ ให้น้องๆได้ นะ
พูดเยอะแล้วทีมงานบอกพูดเยอะแล้ว
โดนหยุ่มแล้วเนี่ย
เอาเหรอลืมแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คอนเสิร์ตเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วกัน เออ
อ่ะพี่โรถ
ขอขอถามอีกหนึ่งอย่างค่ะเราเห็นภาพน่ารักน่ารักจากแฟนคลับเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามก็จะมีแฟนคลับไปคอยหาแล้วตัวเราเองก็แบบ support แฟนคลับในการซื้อของกินให้ด้วย
เออเอ็นดู
เอาเขาก็ต้องกินเขาก็ซื้อของกินฝากเรา
ใจดีจัง
เขาก็ต้องกินบางทีเขามาซื้อคอนเสิร์ตเราแล้วเขาก็แบบ
มองกลางมองกลางลูก
อ๋อเขา
ใจดีจัง
ใจไม่หรอก
แต่หลายคนบอกว่าเรา
ผมได้รับผมจึงเข้าใจการให้มั้ง เออผมว่าตลอดการการทำงานที่ที่ผ่านมาเราได้รับมาเรื่อยๆตลอดอะแล้วก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมันคือ extra หรือพิเศษเพียงแต่ว่าถ้าผมสะดวกมีเงินสดติดตัวอะไรเงี้ยสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยก็
แล้วมันนี่มี
ก็ซื้อฝากวันนี้ก็มีเจอใครก็แจกลูกอม ก็แจกฟิชเชอร์แมนอะไรเงี้ย
ขอบ้างได้ปะ
เอ่อ นะ
ขอบ้างได้ปะ
ขอบ้างยังมีอยู่ไหม
อยากรับจากมือ
โอ้ยฝั่งนี้ก็อยากได้นะคะ ฝั่งนี้ก็อยาก
อะไรติดคอคะ ก็
เอาไม่แจกต่อแล้วเหรอ
ใช่หลักๆผมว่าประมาณนั้นมั้งคือแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าว่าแฟนๆเป็น เป็นจ้าจากคนดูอ่ะผมรู้สึกว่า เวลาคนชื่นชอบกันมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมผมก็รู้สึกถึงถึงในในความสัมพันธ์นั้นน่ะว่าเราสามารถถามเขาได้เล่นเสร็จลงมาแล้วเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเพราะเขาก็เสียตังค์มาดูนะ
อืม
เราก็ควรจะได้รับ feedback ด้วยว่าเราควรจะไปพัฒนางานต่อยังไงเพราะว่ามันมีเป็นร้อยความต้องการแล้วเราไม่ไม่ตอบโจทย์ทั้งร้อยความต้องการแน่ๆ
อ๋อ ใจดีใจงามนะคะ
คือคุณอบอุ่นมากๆเลย
ไม่เลยผมมีตังค์ติดตัวเฉยๆไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้หรอก
แต่คือแต่คือเวลาแฟน
เอาเหรอ
ใช่ใช่
แต่คือเวลาแฟนคลับซื้อของมาให้เราเราถามกลับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราให้คืนด้วยนะ
อ่าใช่ถ้าเกิดอยากได้พอดี ใช่มีบางทีแบบเขาซื้อเกมมาอย่างเงี้ย
เออ
ร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยเจ๊งละตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วผมก็ไม่มีซัพพลายเออร์ที่นำของเข้ามาอีกแล้ว
เออ
ก็จะมีคนหนึ่งน่าจะคุณเบลนี่แหละ
อุ้ย
เขาก็จะรู้คุณเบลนี่ตามมาเท่าไหร่อ่ะน่าจะหลายปีแล้วอ่ะเจ็ดแปดปีอะไรเงี้ยเยอะมากครับแล้วก็ เขาก็จะมีเซตแปลกๆอะไรเงี้ยที่เอ้ยบังเอิญเราอยากได้พอดีเราก็เลยแต่เราอ่ะไม่ไม่อยากเอาอะไรมาฟรีๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามถามตลอดว่าอันนี้มันแพงไปหรือเปล่าถ้าแพงไปก็เก็บไว้
อ่า
หรือถ้ามันคืนได้คืนเงินได้เปลี่ยนได้ก็เอาไปเปลี่ยนไปคืนอย่างเงี้ยก็มามาเจอกันผมว่าโอเคเพราะว่าเวลาชีวิตนี่เป็นอะไรที่มีค่าที่สุดอะเราเสียเวลาชีวิตให้ใครสักคนอะไรเงี้ย เหมือนในคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
มันอบอุ่น
ใช่แต่เราไม่ได้พูดเรื่องคอนเสิร์ต
เราไม่ได้พูด
อ่าเราไม่ได้พูด
ในคอนเสิร์ตมีแจกลูกอมไหมคะ
คอนเสิร์ตเหรอครับเราอาจจะโปรยเข้ามาแต่เราจะห่อน้ำแข็งด้วยนะผมคิดว่า
แตกกันหมด
ใช่ให้มาเป็นลูกเห็บอะไรอ่ะ
เป็นว่า
ได้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอยู่ร้อยไมล์เพราะอย่างมันไปเรื่อยมันมัน
คุยจบ
มันไปเรื่อยเกินอ่ะ
ดีใจกับนนท์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับ หวังว่าจะได้สาระและประโยชน์ไปบ้างนะครับ
ขอเกตคุณนนท์นะคะ